ตั้งเล็กจนโตมาเราตายวันตายคืนเราไม่เห็นเราไม่รู้ เพราะไม่ได้ดู ตายทุกเวลานาที ตายทุกลมหายใจเข้า ไม่ว่าจะเป็น ฤดูแล้งฤดูฝนฤดูหนาว นั่นก็แค่มีวันหนึ่งคืนหนึ่ง ตอนนี้กลางวันมันตายไปแล้วดับสูญไปแล้ว ยังรู้เห็นกำลังปากถาธรรมบรรยายธรรมอยู่นี่ นี่คือปัจจุบัน มันก็พูดไปดับไปตายไปทีละอย่างละอย่างแต่ละคำแต่ละพูดไป แต่ทางข้างโลกนะเขาไม่ได้มอง ดิ้นรนทะเยอทะยาน เหมือนกับแข่งรถแข่งเรือแข่งแพกันวิ่งเอาชนะกัน เหมือนไล่จับลูกนกลูกกาลูกไก่ลูกหมาลูกแมว ลูกหมู ใครจับได้ก็ดีไป แต่มันย้อนลายแบบ ถ้ามาดูทางธรรมแล้วมันย้อนมาดูตัวเรา ดูนอกแล้วมันดูใน ไม่ว่าทุกอิริยาบถ วันหนึ่งคืนหนึ่ง กลางวัน ฉะนั้นผมพูดบ่อยๆว่าตายวันตายคือตายกลางลืมตาเนี่ยมันก็ตาย กลางวันนี่เดินไปเดินมาอยู่ มันมีเกินขาเกิดดับของมันอยู่ เกิดมานั่งตรงนี้เดี๋ยวก็ลุกไปมันก็ดับไปแล้ว แล้วไปเกิดตรงโน้นอีก แล้วก็ดับตรงโน้นอีก ไปไปประมาเกิดเกิดเกิดดับดับของมันอยู่อย่างนี้ ตั้งเล็กจนโตถึงปัจจุบันเราหายไปไหนนั่นแหละ มันเสื่อมไปสิ้นไปทุกเวลานาที เหมือนเสื้อผ้าเราใส่ตั้งเล็กจนโตมันก็ขาดสิ้นไปที่สุด นี่คือเรียกว่าอนิจจัง อนัตตาสุญญตาของมันในตัวของมัน แม้แต่หลับตาลืมตามก็เกิดดับของมันอยู่ แม้จะกินเข้าไปในท้องมันก็ออก เป็นอยู่อย่างนี้ตั้งเกิดมา อันนี้เรามาดูตัวเอง เรามาศึกษาในกายใจ เราจะรู้ความจริงขึ้นมา วันคืนล่วงไปล่วงไปเธอทำอะไรอยู่ เนี่ยเราได้พิจารณาไหม กายเวทนาจิตธรรมเราดูได้จิตแล้วไหมความรู้สึกของเราได้ดูไหมอะไรมันจะเกิดขึ้น อะไรมันจะดับไปเราได้ดูไหม แล้วได้ดูอิริยาบถแล้วไหมนั่งยืนเดินนอนแต่ละวันแต่ละคืนผ่านไป มันดับไปยังไง เสื่อมไปยังไง ฐานะลืนตาอยู่ จนกระทั่งเย็น มันก็ดับไปอยู่อย่างนี้วันแล้ววันเล่า คืนแล้วคืนเล่า ถ้าเราดูอย่างนี้เราก็ไม่ค่อยจะสนใจทางโลกแล้ว มันตายวันตายคืนตายทุกเวลานาทีไม่ใช่ตัดกระแสโลก แล้วจะดิ้นรนไปทำไม ไปข้างนอกได้เงินมาก็มาแปลสภาพคือ อาหารข้าวหวานเสื้อผ้านุ่งห่มที่ใส่หลับนอน แบงค์ใบห้าร้อยใบพันใบร้อยมันก็กินไม่ได้ นั่นแหละความเปลี่ยนแปลงของมันคือไตรลักษณ์ เหมือนตัวเรานั่งยืนเดินนอนมันก็เปลี่ยนแปลงของมันอยู่ทุกเวลานาที นี่คนไม่ดูตัวเองไม่ได้กำหนด ไม่ได้สติดู มีอะไรมาก็เป็นทุกข์ มีแต่ถอยลงคลองลงไปทางโลก ฉะนั้นเราอยู่ในฐานะ เนคขมะบารมีนี่ขัดเกลากิเลสอะไรมันก็ต้องเกิดก็ต้องให้มันเกิด มันดับก็ต้องให้มันดับ มันเหนื่อยก็ให้มันเหนื่อยไป ดูมันแล้วให้มันเดี๋ยวมันจะนานไหม เดี๋ยวก็หาย โดยพุทธสภาวะมันจะปรากฏคืนเออมันเกิดเกิดดับดับมันกลางวันกลางคืน วันแล้ววันเล่าคืนแล้วคืนเล่าก็เกิดดับอย่างนี้กินเข้าไปแล้วก็ต้องถ่ายอย่างนี้ มือหยิบแล้วก็วางอย่างนี้เสื้อผ้าใส่แล้วต้องออกมาซักอีกอย่างนี้สับเปลี่ยนกันทุกเวลานาที วันหนึ่งนั่งยืนเดินนอนกันอยู่อย่างนี้ มันจะเอาอะไร ตายวันตายคืนไปอย่างนี้เอาวิญญาณหายใจเข้าก็ตายหายออกก็ตาย ถ้าเราไม่เชื่อมั่นเราไม่เห็นแล้วก็ต้องพิจารณาย้อนหลังไปเมื่อเป็นเด็ก ถึงปัจจุบันนี้มันไปไหน มันก็ว่าดับศูนย์ไปหมดแล้วเสื่อมไปสิ้นไปหมดแล้ว แล้วมองไปข้างหน้าดูคนแก่งอมไปเถอะนั่นปรากฏให้เห็นอยู่แล้ว ถ้าเราเห็นอย่างนี้เราก็จะไปยังไง จิตมันจะต้องต้านทันทีความฝ่ายกุศลก็เออ สึกไปให้โง่เลย สึกกว่าตายไม่สึกกว่าตาย เนี่ยตายนะเทศธรรมะเนี่ยมันมีอานิสงส์สูงที่สุดเลย เนี่ย คนฉลาดเนี่ยนอกจากคนโง่เท่านั้น มาถึงขั้นนี้แล้ว ไม่ว่าพระไม่ว่าชี ไม่เรื่องทำมาหากินไม่ต้องห่วงไม่ต้องไปดิ้นรนเลย นี้จะเป็นกุศล ทำอะไรนิดหน่อยไปก็เป็นกุศล ทำทิ้งทำขว้างทำอุทิศให้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา แต่ละวันแล้วสะสมบารมีไปเป็นสะสมบุญไปเดี๋ยวก็นำสุขมาให้วันหนึ่งข้างหน้า รู้มันก็ไม่เที่ยง ตั้งเล็กจนโตมันมันเสื่อมไปตายไปทีละนิดละหน่อย นั่นแหละความเป็นอนิจจัง แล้วก็อนัตตาบังคับมันไม่ได้ และเป็นสุญญตาศูนย์ไปแล้ว ดับศูนย์ไปแต่ละทิศแต่ละหน่อย ตายวันตายคืนไปดับศูนย์ไป แต่เราเห็นอย่างนี้เราจะไปเลย ลงไปทางโลกให้โง่ที่สุด นี่แหละ เวทนาก็ไม่เที่ยงถูกทุกข์เดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็เกิดเดี๋ยวมันก็หายนั่น เป็นสภาวะของมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความรู้สึกมันก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวรู้เดี๋ยวไม่รู้ ธรรมะมีโลภโกรธหลงเดี๋ยวก็มันเดี๋ยวมันก็จางหายไป ถ้าอยู่นี้จะไปโลภอะไรคือสันโดษ มีกินไปวันหนึ่ง มีเสื้อผ้านุ่งห่มไป สับเปลี่ยนกันไป มีหลังคามีเสนาสนะไถหลับนอนไป ตื่นขึ้นมาก็ออกจากห้องนอนแล้วเข้าไปห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันเป็นนิจสิน มีกิจวัตรทำวัดเช้าวัดเย็น ฉะนั้นวันนี้ หลวงพ่อใหญ่พิจารณาดูที่ เราตายมาแล้วอายุเท่าไหร่มันก็ตายมาแล้ว นี่หลวงพ่อตายมาแล้ว เจ็ดสิบสี่ปี ยังจะตาย และสิ้นพศนี่คือพศสี่ศูนย์ก็ตายไปอีกเป็นเจ็ดสิบห้าไป แล้วจะเอาอะไร หลวงพ่อไม่ได้เอา มีธรรมะในใจพอแล้ว นี่จึงมาสาธยายให้พวกพระคุณเจ้า และแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาฟังดูสิ ถ้าไม่จริงอะ นอนหลับก็ตายไปแล้ว ไม่รู้เรื่องเลย นิวรณ์ต้าเข้าครอบงำ ความรู้สึกหมดนะ ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ย คนชี้แนะนี่สำคัญที่สุด คนจูง เพราะพวกพระคุณเจ้าหรือแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย บุญที่สุดนะ ได้มาอยู่ฐานที่นี่ ได้ผมผู้ชี้แนะแนวทาง ที่เรื่องคนจะเอาหรือเปล่า มันมีอยู่นะ เอาไปใช้เป็นประโยชน์หรือเปล่า ไม่ฟังไปแล้วไปทิ้งมันก็ไม่ได้ประโยชน์แล้ว เอาไปคบคิดพิจารณาตัวเองที่ ตั้งจำความได้มาเนี่ยมันจริงไหมอ่ะ ตายวันตายคืนไปจริงไหมดับสูญไปจริงไหม นี่คือสัจธรรม มีใครเข้าแนะนำให้อย่างนี้ ฉะนั้นถ้าเราพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆรับรองว่า ตัดความโลภโกรธลงไปได้เยอะทีเดียว
รูปทุกรูปเป็นอุปทานขันธ์ เพราะนั้นพระเจ้าให้ทำลายรูปเสีย ให้พิจารณากายรูปกายเหล่านี้มันไม่เที่ยง ท่านตรัสไว้เลย แล้วก็เป็นอนัตตา บังคับไม่ได้ไม่แก่ให้เจ็บไม่ตายก็ไม่ได้ แล้วก็สุญญตา ศูนย์ตัวทุกขณะ ทุกลมหายใจเข้าออก ดับศูนย์ไป แต่ละวันแต่ละคืนไป แถมเรานอนหลับหมดความรู้สึกนั้นตายไปแล้ววันหนึ่งคืนหนึ่ง เราไม่ได้เอามาคุกคิดพิจารณานี้เรานอนหลับหมดแล้ว ลูกก็ไม่เห็นเสียงก็ไม่เห็นไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น ไม่มีอะไรเลย แม้แต่มีคู่ครองมีบุตรก็ไม่รู้เรื่อง นั่นคืออะไร โบราณท่านกล่าวไว้ว่า คนนอนหลับเหมือนคนตาย คนตายเหมือนคนนอนหลับ เพราะอะไรหมดความรู้สึก เนี่ยเราไม่ได้เอามาคบคิดพิจารณาโดยสติปัญญาเห็นแจ้ง เราตายแต่ละวันแต่ละคืนเราไม่รู้ พอลืมตามาเราหลงอยู่แล้ว มีตัวเข้าไปอยู่แล้ว พอรู้สึกนั่นเอง รู้สึกมันจึงเป็นเหตุพระเจ้าจึงว่าตรัสรู้ ทำลายตัวนี้เถอะ ถ้าเองทำลายตัวนี้ได้เองไปนิพพาน ให้พิจารณารูปอีก ให้พิจารณาเห็นรูปมันไม่เที่ยง และเป็นอนัตตาสุญญตาไปตั้งแต่เราเกิดมา ตายวันตายคืนตายวันตายคืนไปตลอด จนทงแก่เฒ่า ถ้าเห็นตัวสภาวะตัวนี้ก็เรียกพุทธสภาวะ สามัญลักษณะอนิจจังอนัตตาสุญญตา ทุกวันไปเลย แล้วนอนหลับหมดความรู้สึกตายไปแล้ว นิวรณ์มันเข้ามาครอบงำหมดความรู้สึกแล้ว แต่ธาตุมันทำงานของมันอยู่ลมหายใจเข้าออกอยู่ เนี่ยแสดงว่าอยู่โดยธาตุแท้ๆเลย ลงเช้าขึ้นมาตื่นมารู้สึกอยู่แล้ว กินอาหารเข้าไปเลี้ยงมันอีกแล้วให้มันอีกแล้วให้ธาตุมันอีกแล้ว ไม่กินก็ไม่ได้ มันหิวอ่ะพุทธเจ้าว่าความหิวเป็นโรคอันยิ่ง ก็ให้มันกินไปแต่ละคำละคำไปจนกระทั่งอิ่ม มันก็บอกว่าอิ่มนั่นน่ะธรรมชาติมันบอกอิ่มแล้วพอแล้ว แล้วมันจะออกก็บอกว่าทุกข์อยู่แล้ว ต้องให้มันออกอยู่แล้ว ออกสู่แล้วมันก็สบายเนี่ย ให้เข้าแล้วก็สบายให้ออกอีกมันจะมีแต่ให้ให้ทั้งนั้น ตาเห็นก็ให้มันเห็นไปสิ หูได้ยินกันมันได้ยินหูปากว่าอย่าไปพูดมัน ออกจากปากเข้าหูคนแล้วมันยุ่งเลยทางโลกอ่ะ พอรู้สึกมันรับแล้วจะมีปัญหาขึ้นมาแล้ว นี่ต่างหากเรา มันกระทบเราตลอด ทางโลกจะไปยุ่งกับมันเลย พอมันไม่ได้ศึกษาด้านธรรมะไม่ได้มาปฏิบัติธรรม กระทบกันมันก็เอาแล้วฆ่ากันตายแล้ว